สวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับ คลิปนี้มาดูเจ้าร็อกดินด่วนหน่อย โอ้ยยังไม่ได้ทำเนี่ย ทันไหมเนี่ย โน่นหัวอยู่โน่นครับ สมบัติย่าผมอยู่ไหน คุณ สมบัติย่าอยู่นู่นนะครับ ได้ยินเสียง แปลกๆ โอ้ รถใครนี่ เสียท็อปป่ะ
วัยรุ่นเบาหวานก็คุยกัน วัยรุ่นเบาหวานคุยกันไง นี่กำลังปรึกษากันเรื่องว่ากินยาเท่าไหร่กี่เม็ดอะไร
จี เอ็ม
ผมบอกว่าให้กินซอยจุเยอะๆ
โอ้ อันนี้เอามา เสียท็อปเอามาจากใครนี่
ผมว่าจะมาใส่รถ
เอานึกมาให้ดินด่วน
หัวมือหกไหม
ฮะ
จะไปตอนไหนนี่จะออกไปตอนไหนนี่
ไปไหน
เอ้า
พรุ่งนี้
เอ้าวันนี้ก็วันศุกร์แล้วไหม
ภาคกลาง
วันนี้วันอะไร
วันอาทิตย์วันนี้วันศุกร์เขาจัดวันอาทิตย์ไม่ใช่ป่ะ
ไปพรุ่งนี้ไงวันเสาร์เนาะ
เขาไปพรุ่งนี้เออ
เออ
ไปเย็นนี้แหละ
รีบไปเย็นนี้
เอาหาที่รีวิวดูก็
อ๋อ
คุณดินก็ไปรับคุณดินมาเลย
อ๋อมันต้อง
ออกไปเย็นนี้แหละ
มันต้องต่อขึ้นอย่างนี้ป่ะ
มันจึงไม่เหนื่อย เออ
ไปรีวิวอะไร
แถวอยุธยาเยอะแยะ ไปรีวิวสะพานไหมล่ะอยู่ในกรุงเทพสะพานหัก
อ๋อ ไอ้ดราม่านะ
ไหนไหนประตูไหน
ผมบอกแล้วถ้าไม่ถึงเดือนเมษาห้ามเลื่อนเข้ามาทำ เดือนเมษาค่อย้เลื่อนเข้ามาบอกช่างต่อแล้ว
โอ ขายเท่าไหร่นี่สิท็อป
อ๋อ
เดี๋ยวเขาบอกกันเองพันห้า
ดินด่วนได้ประตูแล้ว พันห้า โอ
สี่หมื่นซื้ออ้ยู่
สองพันห้า
นี่นะ
ไม่แพงเนาะ
อันนี้หมดแล้ว
อันนี้ประตูนอกป่ะ ไม่ใช่ดินี่ไม่มีขาอ่อน
ไทยคือไทย
เอาใหม่ดีกว่า
ไทยด้วยนอกนี่
ประตูไทยไทย
ไทยครับฮ่องกงครับ
สองพันห้า
อ๋อฮ่องกงป่ะ
ของฮ่องกงครับ
อ๋อของฮ่องกง
ผมซื้อมาตอนนั้นหกหมื่นหัวมันอ่ะ ทีนี้ก็เลยอยากได้โชว์น่อง
อ้าวถ้าเกิดเราไปซื้อท้องตลาดนี่เท่าไหร่ห้าพันถึงไหม
ได้อยู่
บานหนึ่งอ่ะห้าพันบานหนึ่ง
ไม่ถึงเนาะ
ได้อยู่ห้าพัน
นั่นแหละบ้านหนึ่งอ่ะถึงไหมห้าพัน
เกิน
ฮะ
เกินถ้ามีโชว์น่องเกิน
เออไม่ไม่เกี่ยวไอโชนอกไม่เกี่ยว
เกินป่ะ
เออ
เอาแต่อันเนี้ย
เออถ้าอันนี้ก็ห้าพันแหละ
อืม
ถึงไหม
ถึงดิ
ถึงถึงอยู่
ลองไปถามดูสิสภาพเนี้ย
ห้าพัน
นี่ลองเลย
แพงแพงเด้แพงกว่าไฟฟ้าที่มือหมุนอ่ะ
รอ เออไฟฟ้ามันเสียเนาะมันก็ต้องมาแปลงเป็นมือหมุน
มันทำ ที่เขาทำเป็นโชว์น่องได้ไอเห็นช่างยุทธทำให้เขาขีดตรงนี้เลย
เออ
มาแบบไม่ได้นัดหมายกันเลยครับ
ไม่ไม่เราเอาอะไรมา ทับตรงนี้ได้ไหม
อ้าวช่างต่อไปไหน
ได้เอาแปะเอาแปะ
ทับได้เนาะ
ฮะ
ไม่เขาใส่ไฟนี้
ไปโคราช
มันเป็นกล่องไหมกล่องไฟตรงนี้
โอ้
ใช่ทำเป็นกล่องไฟตียกขึ้นมา
เออใช่
แล้วก็ใส่ไฟ
อันนู้นท่อรถใครนะ
ไม่รู้
เห็นมาตั้งนาน
อู้
เหมือนที่ซื้อถูกมาก
ขากระจกรถผมก็ยังไม่เสร็จสักทีดินี่ ใช่นี่ไหมน่าจะใช่นะ
แนวนี้แหละ
ฮะ
ไปนี่เหรอ
ฮะ
ว่าเดี๋ยวต้องมา ไปแล้วนี่เหรอ
ใคร
ขอ
ไปนานแล้วบ่
แต่ที่ห้า
ตีห้า
ไม่เสร็จไม่เสร็จแล้วเพราะว่า
จะนอนนะ
อ๋อรอเอาเลย
ไปทำรถให้เขา
อืม
ของน้อยเหรอ
ได้ข่าวว่าโดนต่อยเหรอ ไหน
อู้นี่สั่งมาใหม่เลยบ่
โดนต่อต่อย
เจอนักเลงเจอนักเลง
เชื่อมติดเลย
ขอเชื่อมติดเลย
อ๋อ
ดูว่าเขียวเยอะไหมเดี๋ยวเวลานั้นจะได้เป็นพยาน
โอ้ ใส่ใหม่สวยเลยนี่
ล้มน่าจะล้มหลายคนเนี่ยถ้ามาเดินวนอยู่เนี่ย
เนาะ
เตะแล้วทีนี้ยกก็ไม่ขึ้นเนี่ยมันเข้าลึกพอดี
อืม นี่หายดีหรือยังเนี่ยเสียงมันแหบ
หายแล้วอันนี้หายแล้ว อยากติดไหมอยากเสียงหล่อไหม
ๆอืม โอ้
เขาเขามาเอารถสิ้นเดือนนี้เนี่ยแบ่งแบ่งกี่คนนี่
สิ้นเดือนป่ะ
สิ้นเดือนนี่แหละ
โอ้เสียดายเนาะบอกให้หุ้นกันก็ไม่หุ้นเนาะ บอกให้หุ้นกันก็ไม่หุ้นบอกว่ารถมันขายเร็วขายเร็วไม่เชื่อเนาะ
เอาหุ้นหุ้นก็ได้
เออไม่เอาหรอก
หุ้นก็ได้อะ
ขายแล้ว รถราคานี้ขายเร็วอะไรเยอะ
ไอ้รถอีกอย่างเนาะเครื่องมันก็ติดก็ขับได้ใช่ไหม
เอ้าไอ้นี่เครื่องสองไอ้นี่เครื่องสามร้อยตัวนี่
อืม
นี่ปั๊มปั๊มสายสามร้อยนี่
สี่ สองสี่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
หก เอช เค ขีดหนึ่ง
ไอ้ที่เราไปดูอยู่สระบุรีนะ
หก เอช เค ขีดหนึ่ง ใช่ไหม
เฮ้ยมาดูสิ
สามร้อยหรอ
สามไม่สามร้อยก็สองแปดแหละ
อ๋อ
นี่นี่ปั๊มใหญ่ไหม นี่นะ
ต้องถามเจ้าของรถอ่ะ
ใช่ไหม
เครื่องสองสี
นะ
ปั๊มใหญ่ด้วย
เครื่องสองสี
สองสี่ป่ะ
ทำไมแต่ชายรู้อ่ะ
ผมก็เดาไปงั้นเลย
อ้าว
ไม่อยากให้เถียงกันเนาะ
ห้าสิบห้าสิบ
มาดูมาดูเหมือนเหมือนที่
ฮะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ชายพูดอ่ะ
อยู่
ไม่ผมดูบนฝาแล้วมันหก
สองสี
เอช เค
นั่นแหละเนี่ยเหมือนที่เราไปรีวิวอยู่นี่เลยเขาเปลี่ยนตูดใหม่เป็นปั๊มสายนะแต่ก็มันเป็นน่าจะเป็นคันเร่งไฟฟ้า
คือความหมาย
เออ
โอเค
มีแต่สองแปดกับสามร้อยแค่นั้นเลยเครื่องพวกเนี้ย
แต่บนฝามันหกเอชเค
ไปไหนต่อนี่ ไปบ้านกวดไหมนี่
นะ
ไปบ้านกวดไหม
พี่จะไปวันไหน
ฮะ
พี่จะไปวันไหน
พรุ่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอกสารให้ก่อนเดี๋ยวลืม เอกสารเอกสาร ไป
อืมสองสี
เอกสารมา
เดี๋ยวผมดูเมืองฝางอ่ะ
ไปโทรบอก
เขาเขาจัดตรงไหน
วัดเกาะแก้วอะไรนี่
เออผมไม่รู้เรื่อง
วัด
วัดเกาะแก้วอ่างทอง
ผมไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาจัดที่ไหนครับ
แก้ว เกาะแก้ว วัดเกาะแก้ว
เกาะแก้วอ่างทอง
บ้านนักโคกอ่ะ
บ้านนาโคกเลย
ถ้าฝนตกอย่างเงี้ยมัน
ใช่ไหม
อืม
บอกเลยคลิปเด็ดล้วน
อืม
ถ่ายให้ทันเถอะ เพราะว่าบ้านเขาเข้ามาปุ๊บเขาเทเลยเขาไม่ได้สนเราดิ
อ๋อเทเลยป่ะ
เทเลยออกไปเลย
เออไม่ได้ถวายหินควายซ้ายก่อน
โอ้แบบ
ไม่มีนะพี่ใช่ไหมไม่มีนะ
ไม่มีหรอก
บ้านเขาต่อแถวเข้ามาปุ๊บถึงวัดเขาเทแล้วก็หนีเลย
ก็แล้วแต่ถ้าถ้าเขามีลานจอดเขาก็จอด
เขา ไอ้ที่ผมไปตั้งไกลอ่ะ ผมถ่ายขบวนยังไม่เข้าวัดถ่ายข้างหลังปุ๊บรถสวนออกไปเอ้าผมงงเขาบอกไปข้างในเขาเทแล้ว
อืม
วิ่งเข้ามาอีกโอ้โหไม่รอกันเลย
ไม่รอแล้ว
เขาไม่สน YouTube เลย <laughs> เขาไม่สนเลยเขามาทำบุญล้วนๆ เดี๋ยวถ่ายไม่ทัน
ไอ้ตั้งมั่วก็โทรมาชวน
เออโทรมาอยู่โทรมาชวนไหม
ใครนะ
ไอ้นั่นอ่ะวันที่สิบแปดแปด
ที่ไหน
นครปฐมยีสุนครปฐม ผมเลยถามว่ามีค่าน้ำมันค่าที่พักให้ไหม
อืม
เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้นะครับ ผู้หญิงโทรมา
ไม่ นะชื่อไม้
อ๋อเอาแกได้บอก
ชื่อไม้
คนเดิม
ไม่รู้ไง
กำแพงแสนอ่ะ ตัวนี้ก็จะ
อืม
โอ้เตรเขาตั้งสามปากเลยนะ
เทิร์น ฮะ
เตร
ไม่ไปได้ยังไง
ตรงนี้เขาเชื่อมแล้วเขาจะไปชุบบ่ ฮะ
น่าจะตียื่น
ใช่ไหม แล้วไอ้ไอ้ที่จับล่ะ
ติดตามมากแล้วกันนี้
จำไหน
หน้าที่ซอฟจับอะที่เขาต่ออะ
จะออกมาต่อนะ
ก็นี่ไงตี
พ่นสีบ่
ตียื่นออกมานี้
แล้วเขาพ่นสีบ่
ครอบเลน
อ๋อปิดเลสเลย
เลน
แล้วก็ย้ำหมดเลย
ย้ำหมดเลย
อืม เก็บสีแล้วก็
ตัวนี้น่าจะเป็นงานสีใช่ไหมไม่ใช่เป็นงานเลด
หุ้มเลส อืม
อืมงานงานสีแล้วก็ก็ย้ำหมุดออกมา
อืม ย้ำหมุดยื่นไปใช่ไหม
ช่างต่อแน่นอนอยู่แล้ว รถคันนี้ถึงเดือนเมษา
โอ้โห
ดินด่วนก็ขยับเข้ามา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มาทุกวันเลยเจ้าของเขา
มาก็ไม่เข้ามันไม่มีที่เข้า
นี่เอาหัวใหญ่ๆมานี่เหรอ
ตามคิวเลยเนาะคันนี้เข้ามาก่อนเนาะ
ได้ครับ
ใช่ไหม
ไหน
อุปกรณ์มันครบแล้วคันนี้เข้ามานานแล้ว
ทำกันชนผมก่อนผมจองไว้ก่อนดินด่วนจะเข้ามาอีก ผมคุยกับช่างต่อไว้ดูหลักฐานก็ได้
เออ
กันชนผมย้ำหมุดก่อนเด้อ
ฮะ
กันชนผมย้ำหมุดก่อน
ไม่รู้แล้วถ้าผมเป็นช่างอยู่ในเนี้ยไหน
กะจะมาแซงคิวเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ผมมีหลักฐานคุยกับช่างต่อ
ง่ายผมเอานั่นละก่อนนะ
เอากันชนครับมาทำอ่ะผมมีหลักฐานผมคุยไว้นานแล้วสองเดือนแล้ว
ตายเลย
ถ้าผมเป็นช่างอยู่ทำงานอยู่เนี่ยไหนง่ายผมทำนั่นเลยก่อน
ผมจะซื้อใส่เบนเทนหรือเปล่าวะแล้วก็แปลงหน้าเป็นแบบ
เซนหก ซื้อมาได้ดีอยู่นะเนี่ย
ดีดหัวขึ้นสูงๆเนาะสไลด์ดีดหัวสูงเนาะ
เออ
สูงเกิน
ซื้อมาใส่เลย
มันก็เข้าดิ
สวยดิ <coughs>
ไม่ที่จริงอ่ะมันต้องสูงกว่านี้ขึ้นไปอีก ให้มันรับกันชนตัวนี้ไง
เอานี่มันไม่สูงเหรอ
อ่ะไม่สูงไม่สูง
อ๋อ พอดีแล้วเสมอนั่นกระบะนั่น มันทำรับกระบะดินั่น เนี่ย
ถ้า
รับกระบะไง
ถ้าเขาแปลงหน้าซุ้มของจีก้าอีกตัวที่เขาแปลงข้ามประตูมันลงมายันนี่เลยแล้วก็มีพลาสติกลงมาอีก
อืม
มันพุ่งลงมาไกลๆดิ ลงมานะ
สวยเลยในคันนี้
เหมือนของนอกอ่ะ
ใช่
เอา
ซุ้มมันเนี้ยเขามีขายด้วยตัวเนี้ย
เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ โอ้ฝนตกแฉะไปหมดเลย